ก็ต้องบอกว่าไอ้กระบวนการยุติธรรมที่ถูกละเมิดตั้งแต่วันแรกและเราเป็นเวทีที่แสดงจุดยืนชัดเจนเพียงเวทีเดียวตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันซึ่งถ้าจำได้ตั้งแต่ต้นหลายคนยังบอกว่าเฮ้ยมาสร้างความวุ่นวายอะไรบ้านเมืองจะไปถึงไหนช่างแม่งมันเถอะคนแก่คนเดียวคนป่วยคนเดียวคุณเห็นหรือยังว่าไอ้กระบวนการซึ่งมันละเมิดความยุติธรรมตอนนี้มันชิบหายไปถึงตลาดหุ้นซึ่งใช้คำว่าหาจุดต่ำสุดไม่เจอเพราะการเมืองมันไม่นิ่ง การเมืองไม่นิ่งแปลว่าอะไรวันนี้ ยังไม่มีคำตอบสำหรับการยุบพรรคก้าวไกลจะยุบไม่ยุบไม่ใช่เรื่องของเรา จะยุบไม่ยุบชาวต่างชาติหรือนักลงทุนเขาก็ไม่สนเขารู้แต่ว่ายุบก็ยุบเลยไม่ยุบก็ไม่ยุบไม่ใช่อึมครึมอยู่อย่างนี้ ตอนนี้ ศาลรัฐธรรมนูญบอกแล้วไงว่ามันคงไม่น่าจะเร็วกว่าเดือนกันยายน แปลว่าเอาแค่เรื่องยุบพรรคมันต้องอึมครึมไปอีกกรกฎาคม2 เดือน แปลว่าอะไรนักลงทุนก็ไม่รู้จะตกลงมันยุบหรือไม่ยุบมันจะเปิดพรรคใหม่มันจะ ถูกไหมจะเลือกตั้งใหม่ไม่รู้ไอ้ความไม่รู้นี่ก็คือว่ากูก็เลยไม่ลงทุนกูก็เลยถอนทุน เข้าใจยัง เอาเงินไปทำอย่างอื่น คือเขาก็ไม่ได้มีความบางคนไม่ได้ยินดียินร้ายหรอกยุบไม่ยุบอะแต่ว่าเขาต้องการความนิ่งและตัดสินใจได้ ถูกไหมถ้าสมมติรัฐบาลมันล้มอะไอ้ 10,000 ดิจิมอนทำไงอะมันก็ไม่รู้ไง ลงทุนยังไงก็ไม่รู้ไงถูกไหม งั้นมันต้องการความนิ่งของการเมืองนั่นถึงได้พูดไงผมบอกสิงคโปร์เนี่ยสิ่งที่สำคัญคือเขาต้องการความนิ่งของการเมืองเพราะฉะนั้นกฎหมายเขาเนี่ยเขาสนับสนุนให้เกิดความสงบราบคาบในบ้านเมืองแต่ยอมเสียสิทธิเสรีภาพหลายประการที่ผมพูดไปแล้ว แต่ทำไมยังเป็นประเทศประชาธิปไตยส่วนบ้านเราประชาธิปไตยเต็มขั้นมันก็เลยแบบวุ่นวายไปหมด และงานสุดท้ายมันก็กระเทือนมาถึงปากท้องเพราะว่าการเมืองไม่นิ่งเศรษฐกิจก็ตก เข้าใจความสัมพันธ์อย่างแต่ชาวบ้านก็รู้แต่ว่าทำไมมันเงียบว่า1 ทุ่มคนกลับบ้านเอาก็เศรษฐียังอยู่บ้านเลย แต่ก่อนต้องออกไปกินข้าวข้างนอกก็คือมีแต่ว่าเฮ้ยมึงขี้เกียจไปว่ามึงมากินข้าวในบ้านกูดีกว่ากูทำเลี้ยงเองกูมีเงินแต่ว่าไม่ออกแล้วไง ถูกไหม สบายใจกินอยู่บ้านเรียกเพื่อนมา20 คนเปิดครัวแม่งเลย เปิดไวน์ไปถูกไหม อ้าวแทนที่ร้านอาหารจะได้โน่นจะได้นี่จะได้มันก็ไม่ได้ไง และอย่างที่บอกเนี่ย เขาก็วิเคราะห์กันแล้ว แม้แต่วงการการท่องเที่ยวเขาก็วิเคราะห์เพราะเขาต้องเตรียมตัวเพื่อรองรับถ้าไอ้ดิจิตอลเนี่ยมันออกเงินได้ปลายปีนี้ซึ่งวันนี้เดี๋ยวพูดให้ฟังมันคงไม่มาหรอกมันเลื่อนอีกแล้ว อ่ะเขาก็วิเคราะห์ว่าถ้ามึงสัญญาว่าไตรมาสสุดท้ายตุลาพฤศจิกาธันวาเงินออกเงินออก ออกมา 10,000 ดิจิตอลเนี่ยอะไรก็ไม่รู้อะมันไม่รู้ว่าใช้อะไรบ้างก็ไม่รู้อะ ผมไม่ติดตามเดี๋ยวเพราะอะไรมันเปลี่ยนทุกวันเดี๋ยวค่อยไปฟังตอนสุดท้ายวันนี้มันเปลี่ยนอีกแล้วเดี๋ยวค่อยวัง เขาก็ต้องรู้ว่าเงินใน 10,000 เนี่ยมันจะเอาไปเที่ยวไหมในวงการการท่องเที่ยวเขาคิดเรื่องเที่ยวไง โรงแรมรถทัวร์เครื่องบินถูกไหม รีสอร์ท เขาวิเคราะห์แล้วว่าถ้ามันได้ ไอ้ 10,000 เงินกาโม่ปากผีจริงมันไม่เหลือไปท่องเที่ยวหรอกครับเพราะว่าคนจะเอาเงินไปทำสิ่งที่จำเป็นกว่าก่อน คุณไม่มีเงินมึงมีปัญญามีอารมณ์จะพาลูกพาเมียชวนเพื่อนเที่ยวไหม ไม่ไปก็อยู่บ้านไง เสาร์อาทิตย์ไม่ไปแล้วเรียกเพื่อนมากิน หมูกระทะอยู่บ้านดีกว่าถูกไหม งั้นเขาก็ยังวิเคราะห์เลยว่าแม้แต่วงการท่องเที่ยวเขาก็รู้แล้วว่าเขาไม่ได้อานิสงส์ถ้ามันเป็นจริงแต่วันนี้มาอีกแล้วฮะตอนแรกนี่มีข่าวว่าวันนี้จะแถลงความคืบหน้า จุลพันธ์ มาอีกแล้วจุลพันธ์ใครจุลพันธ์กระทรวงการคลังไง เห็นเงียบไปนะหมายถึงว่าข่าวมันเงียบก็ต้องออกมาหน่อยคงประมาณนายมาถีบว่ามึงแถลงหน่อยไม่มีอะไรคืบเลยไม่คืบไม่คลานไม่กระดืบกระดืบเลย วันนี้เช้ามาแถลงวันนี้จะมีการแถลงว่าจะเริ่มลงทะเบียนจะใช้เงินกันได้เมื่อไรอย่างไร ตอนเช้านะนี่เมื่อเย็นผมยังอ่านข่าวนี้อยู่เลยนี่มาตอนดึกมาแล้ว ตอนดึกข่าวมาแล้วเดี๋ยวขอเปิดอ่านเอาแบบตรงๆเลยนะ ตอนดึก แป๊บหนึ่ง ฉันไม่ใช่นักข่าวแบบ สำนักข่าวยกเมฆ ดิจิทัลวอลเล็ตโอละพ่อ จุลพันธ์ปัดให้ข่าวย้ำยังไม่ได้ข้อสรุป <laughs> เป็นไปตามคาดก็คือสรุปว่าจะแถลงว่ายังไม่สรุป <laughs> เข้าใจยัง สรุปคือแถลงว่ายังไม่สรุป แต่ดีกว่าไม่กระดิกหน่อยไงนะกระดิกว่ากูมาแถลงว่าสรุปว่ายังไม่สรุป นี่เดือนอะไรแล้วพ่อคุณ กรกฎา มิถุนามันคือครึ่งปี6 เดือนถูกไหมไตรมาสที่2นะวันนี้เอากลมๆครึ่งปี มึงบอกว่าสรุปว่ายังไม่ได้สรุป ที่ได้รับข่าวสารนั้นเป็นข่าวลือมันบอก อย่ากูอ่านทั้งวัน ผู้จัดการฐานเศรษฐกิจเขาลงกันหมดตกเย็นมันบอกเป็นข่าวลือไอ้ควายแปลว่ามึงคุยมึงไม่ได้คุยมึงพูดเองแล้วมันไปตกลงมันตกลงไม่ได้ไง ไปโมไปเมว่า SCB เขาจะทำไอ้ทางรัฐเนี่ยทางรัฐน่ะรู้จักทางรัฐไหมแอป คือมันยังไม่มีใครที่ยังไม่รู้ว่าใครทำไง ไปพัฒนาแอปมีแล้วลุงตู่ทำไว้แต่ว่าแอปเนี่ยมันไม่ได้ทำเอาไว้เพื่อการนี้มันก็ต้องไปปรุงไปแต่งเอาเงินจ้างคนมา เขียนแอปเพิ่มอะที่บอกอะเงินมันจะไปยังไงถ้าไม่ได้แล้วไปตรงไหนอยู่ต่างประเทศถ้าเกิดไม่มาใช้เงินมันไปตรงไหนยังไงมันใช้กับลูกชิ้นปิ้งได้ไหมกี่รอบกี่รอบกี่รอบแล้วมันวุ่นจะตายหา นึกออกป่ะ ยังนึกไม่ออกเลยคนที่รับเงินเนี่ยกูเป็นคนขายลูกชิ้นปิ้งกูยังไม่รู้เลยตกลงเงินมันจะมาถึงกูเมื่อไหร่เนี่ย เพราะว่าอีรัฐมนตรีเนี่ยมันยังบอกเลยว่าไอ้ข่าวลือ เช้าผู้จัดการออกข่าวฐานเศรษฐกิจออกข่าวว่า มีข้อสรุปแล้วว่าจะเริ่มให้ลงทะเบียนเดี๋ยวแป๊บนะตอนเช้านี่ฉันอ่านเองเพราะฉันอ่านเองฉันจับผิดมึงตลอด นี่นะ แป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีสองข่าวเอาข่าวเช้าก่อนแป๊บนะนี่จุลพันธ์อันนี้ตอนเช้านะ ประชาชาติธุรกิจ จุลพันธ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง เผยเตรียมประกาศวันเปิดรับลงทะเบียนแจกเงินปากผี 10,000 กาโม่นี่กูเขียนเองผ่านแอปทางรัฐภายในเดือนกรกฎาคมนี้ แย้มเห็นกำหนดวันแจกเงินแล้วนี่คือตอนเช้า เมื่อสักครู่มึงมาอีกรอบหนึ่ง มึงมาอีกรอบหนึ่ง เมื่อครู่เนี่ยนั่งอ่านผมสังหรณ์ใจไงคือผมเชื่ออยู่แล้วว่าแม่งอย่าไปจำมาเลยว่ามันใช้อะไรเมื่อไหร่เพราะว่าเดี๋ยวมันเปลี่ยนอีกมันต้องสรุปว่ายังไม่ได้สรุปแน่ๆแล้วกูก็ปากพะล่วงนะ เปิดดูปั๊บ เมื่อกี้ฮะ จุลพันธ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ปฏิเสธข่าวเกี่ยวกับความคืบหน้าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตว่ารัฐบาลยังไม่ได้มอบหมายให้ SCB เป็นผู้จัดการระบบและตัวเองไม่ได้เป็นผู้ให้ข่าวแต่อย่างใดไอ้ควายนี่ถึงได้ถามไงหุ้นมันได้ตกไงคือว่ารัฐมนตรีเนี่ยออกข่าวอย่างเงี้ยไอ้นักลงทุนมันก็ต้องฟังใช่ไหมว่าเฮ้ย1 กรกฎาคมแม่งเริ่มแล้วเว้ยมีหวังแล้วเว้ย ตกบ่ายเอางี้ตกลงมึงมาอีกกี่ครั้งเขาไม่มีใครเชื่อเขาก็กูถอยดีกว่าถูกไหม ยิ่งนี่ยังไม่ยุบพรรคไม่นายกอยู่เปล่านี่ไม่ได้เกี่ยวว่าเชียร์ไม่เชียร์ยุบไม่ยุบถอดไม่ถอดถอนไม่ถอดนะอีนายกก็จะถอดจะถอนใช่ไหมอีพรรคก็จะยุบใช่ไหมอีทักษิณก็จะติดคุกไหมไม่ติดคุกหรือมันจะรอดถูกปะ อีกสารพัดเรื่องเลยอะ ปรากฏเลื่อนไปอีก2 เดือน2 เดือนมันก็ต้องอย่างเงี้ยอึมคึมคึมแจกก็ไม่แจกได้ก็ไม่ได้ยุบก็ไม่ยุบผมถามนักลงทุนน่ะ2 เดือนเนี่ยดอกเบี้ยเขาเท่าไหร่ ใครกู้เงินไปเนี่ยดอกเบี้ยมันวิ่งเท่าไหร่เนี่ยเอาแค่เงินกู้เลยเนี่ยนี่เงินก็เป็นพันเป็นหมื่นล้านน่ะ มันก็เลยถอนเงินออกจากตลาดหุ้นไปทำอย่างอื่นซึ่งมีความหวังและรวดเร็วมากกว่าไง เข้าใจยัง มันก็เลยกลายเป็นตลาดไม่ขยับเงินไม่ขยื่น เกิดจากอะไร การทำลายกระบวนการยุติธรรมผมบอกทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นจากอะไรเกิดขึ้นจากอะไรนับศูนย์คือนับจากที่นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเหยียบดอนเมือง เพราะณวันนั้นเหยียบเช้าบ่ายได้เศษถุย รัฐบาลหายนะถูกไหมเป็นรัฐบาลหายนะวันนั้นคือวันแรกที่ พอเป็นเศษถุยปั๊บหุ้นลงตั้งแต่วันแรกเลยเพราะไม่มีความหวังเพราะเขารู้แล้วว่าเป็นรัฐบาลหุ่นเชิด เอาคนซึ่งไม่มีความรู้แม้แต่ว่าแท็กซี่มิเตอร์เวลามันหยุดนะมิเตอร์มันขึ้น ถูกไหม ไม่รู้จักห่านเลยจำได้ไหมเอาควายมาเนี่ยเอาควายมายืนที่ทำเนียบเนี่ยวันอะไรอ่ะวันควายอ่ะไม่รู้วันอะไรไม่รู้เอาควายมาควายหล่อๆอ่ะ มันก็ซื่อนะ มันก็บอก เขาเอาควายมายืนอีเศษถุยบอกประเทศเรามีควายสวยอย่างนี้ด้วยเหรอไม่เคยเห็นเลยมึงไม่เคยเห็นไงมึงส่องกระจกทุกเช้าไอ้ควาย มันบอกงี้นะบอกเนี่ยเดี๋ยวจะเอาควายเป็นซอฟต์พาวเวอร์มึงแหละซอฟต์พาวเวอร์มึงไปส่องกระจกเลยสองก็บอกเนี่ยควายตัวเนี้ย เป็นพระเอกละครนี่นะโอ้ผมก็ไม่เคยดูมึงเคยดูหาอะไรบ้างอะถามจริง แต่มันก็ซื่อนะ มันก็บอกไม่เคยรู้เคยเห็นเคยหาเคยเหี้ยอะไรเลย คือมันโง่จนไม่รู้ว่ามันโง่อะ <laughs> แต่ว่าความหัวเราะของเราเนี่ย ฝรั่งต่างชาติก็เห็นว่าอ่ะอีถุงแดงถุงเขียวเนี่ยเหรอมึงจะบริหารประเทศมึงก็ไม่บริหารหรอกเพราะไอ้คนบริหารคือนักโทษ ไรนักโทษเนี่ยเราก็รู้มันแล้วแต่อารมณ์มันเช้าอย่างเย็นอย่าง ลูกสาวมันยังไม่ไหวเลยแบบมันก็ไม่กล้าพูดอะไรลูกสาวก็แล้วแต่พ่อเพราะว่าพูดไปวันนี้เช้าไปบ่ายไม่ไปเช้ายุบเย็นไม่ยุบถูกป่ะก็เป็นหมา อีรัฐมนตรีกระทรวงการคลังพูดอย่างเดี๋ยวเปลี่ยนอีกแล้วส่งรัฐมนตรีช่วยมาส่งปลัดกระทรวงมาจนไม่มีใครอยากพูดแล้วมันเปลี่ยนทุกวัน วันนี้มาแล้วงานที่บอกไงไอ้จุลพันธ์ตื่นเช้ามาอ๋อมีความคืบหน้าแล้วจะนี่นี่นี่ตกบ่ายเฮ้ยเป็นข่าวลือกูไม่ได้พูดเอาแล้วไงพรุ่งนี้ก็หุ้นตกอีก ก็ถึงได้เป็นที่มาของคำว่า ตลาดหุ้นไทยยังมองไม่เห็นจุดต่ำสุด มันน่ากลัวกว่าถึงจุดต่ำสุดอีกนะ คือแปลว่ายังไม่เห็นปลายทางนรกว่าขุมไหน อย่าหัวเราะผมเองก็ต้องจมดิ่งไปกับนรกนี้ด้วยไม่มากก็น้อย ทุกคนที่เลือกหรือไม่เลือก ปฏิเสธไม่ได้ว่า ตำแหน่งนายกที่จะถอดไม่ถอดถอนหรือไม่ถอนเนี่ยมันมีผลต่อเศรษฐกิจของประเทศ ไม่ได้เกี่ยวว่าเป็นพรรคใครหรืออะไรเพราะมันก็เป็นนายกรัฐมนตรี ถูกไหม งั้นกระบวนการยุติธรรมที่ถูกละเมิดเนี่ยตั้งแต่วันที่เหยียบดอนเมืองคือต้นทางของความหายนะของประเทศคืบคลานมาที่ตลาดหุ้นคืบคลานมาถึงความไม่แน่นอนของนโยบายทุกสิ่งทุกอย่างหรือแม้แต่นโยบายหลักที่พยายามทำคือไอ้ 10,000 ดิจิมอนวันนี้6 เดือนแล้วเป็นเดือนที่11 6 เดือนของปีนี้เดือนที่11ของรัฐบาลมึงยังแถลงว่ายังไม่ได้สรุปแปลว่ามึงโกหกมึงไม่ทำ